ที่นี่บ้านทุ่งอ่าว จังหวัดสุราษฎร์ธานี ทุกวันผมจะเข้าสวนไปขุดดิน ดินที่นี่เป็นดินร่องน้ำ ปลูกอะไรก็อร่อย โดยเฉพาะแตงโม
จากพื้นดินที่แห้งแล้งและมีน้ำทะเลหนุนผสมกับน้ำจืดจากระบบชลประทาน ทำให้ดินมีความเค็มของเกลือ ช่วยให้ผลไม้มีรสหวาน และยังช่วยลดสารพิษได้อีกด้วย
ไปได้ไปสวน
ในพื้นที่ ยี่สิบเอ็ด ไร่ของพี่ชัย ปลูกแตงโมสายพันธุ์กินรี หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในอดีตพื้นที่แห่งนี้เคยเป็นพื้นที่ทำนา แต่ปัจจุบันหันมาปลูกพืชเศรษฐกิจหลักอย่างแตงโม เพราะให้ผลผลิตเร็ว เพียงแค่ หกสิบห้า วัน แตงโมทุ่งอ่าวสวนพี่ชัยก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
ก่อนจะเก็บแตงโมจะต้องเล่ดีๆ เสียงแบบนี้ยังเก็บไม่ได้ ถ้าเก็บได้ต้องเป็นเสียงแบบนี้
แตงโม มีวิตามินและแร่ธาตุที่ให้คุณค่าทางโภชนาการสูง เหมาะสำหรับคนที่กำลังควบคุมน้ำหนัก เพราะเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลต่ำ แคลอรี่ต่ำ และยังช่วยบำรุงผิวพรรณอีกด้วย
ต้องมาลองกันให้ได้ครับ แตงโมทุ่งอ่าวหวานกรอบอร่อย ตรวจสอบได้
เอ็น บี ที ภูเก็ต